อุ๊บวิริยะเผยมีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยพ่อแม่น้องชมพู่แล้ว มวยถูกคู่มันแน่ ดราม่าอีกเผยอัศวินขี่ม้าขาว อุ๊บวิริยะนักปั้นมือทอง สุดทนคนที่เข้ามาด่าตัวเอง โดยเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน เจ้าตัวโพสต์ถึงคนที่เข้ามาด่าด้วยว่า ผู้ที่ด่าฉันโชคดี สิบ คนเตรียมหมายตำรวจได้เลย ตัวฉันมีมูลค่านะคะ อย่าลืมเตรียมเงินคนละ ห้าแสนด้วยนะ แล้วเจอกัน พร้อมทั้งยังโพสต์อีกว่า เตือนแล้วนะพวกเห่าหอนเก่งเข้ามาด่าฉัน อยากลองดีก็เชิญ ไม่มีการขอโทษล่าสุดวันที่ หก มิถุนายน นักปั้นมือทองโพสต์ถึงคดีของน้องชมพู่ด้วยว่า มีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยพ่อแม่น้องชมพู่แล้วครับ มวยถูกคู่มันแน่งานนี้ รอประกาศอย่างเป็นทางการ ขณะที่ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ไม่มีความมันความสะใจในคดีอาชญากรรมนะพี่ มีแต่ความสูญเสียและน่าสงสาร สาธุ ท่ามกลางดราม่าถกเถียงกันอีกโดยมีหลายคนเข้ามาคาดเดาถึงอัศวินม้าขาวที่อุ๊บพูดถึง เช่น น่าจะเป็นท่านทนายอนันต์ชัยชัยเดชค่ะ ท่านนี้ผ่านคดีดังๆมาเยอะค่ะ เห็นว่าท่านจะลงช่วยค่ะ ฟาดปารีนาอยู่หมัดแล้วค่ะ ท่านเก่งกระดูกเหล็กจ้า ขณะที่หลายคนก็เข้ามาสอบถามว่าจริงหรือเปล่า บ้างก็เดากันไปต่างๆนานาว่าเป็นทนายเดชาบ้าง เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด